สวัสดีครับกลับมาพบกับ Xrabbit ที วี นะวันนี้ก็จะมารีวิวนะโหมด จำกัดเวลานะ บททดสอบเทพธิดาผืนดินนะ ก็อันนี้เป็นธาตุสุดท้ายแล้วนะที่ จะมารีวิวนะ ก็เป็นธาตุดินนะ เปิดนะหรือขั้นต่ำที่เข้าร่วมได้ก็คือเจ็ดสิบห้านะเปิดในวันศุกร์นะ ตอนหกโมงเช้านะ จริงๆน่าจะเป็นตีสี่นะไม่แน่ใจนะถ้าเป็นเวลานิสนะจะไวกว่าไทยสองชั่วโมงนะ ก็กดนะไปทันทีนะ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับธาตุอื่นก่อนหน้านี้นะ อันนี้ตรงแล้วนะพูดคุยเขาก็จะพาเรามาคุยกับ เทพธิดาผืนดินทีอาร์ตนะบททดสอบเทพธิดาผืนดินอันนี้ตรงแล้วนะ อันอื่นมันบั๊กนะยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ ก็เหมือนเดิมนะหาปาร์ตี้นะ สักครู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาลงหรือเปล่านะ จริงๆเขาน่าจะให้ลงเดี่ยวได้นะเพราะว่าไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะ นั่นเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่าผมเผลอปิดไอ้นี่ไว้นะเพราะว่าไปบอทนะ เอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อตรงนี้นะต้องเปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะ ก็ กดเข้ามานะมันจะสุ่มปาร์ตี้ให้เรานะ คนที่เขากำลังหาปาร์ตี้อยู่นะ ก็จะ เข้าร่วมได้นะ จับตี้ auto นะเดี๋ยวรอสักพักนะ อันนี้คือเข้ามาแล้วเหรอ อ๋อเข้ามาแล้วนะ ไปโหลดดูพี่นะ เดี๋ยวบอกเขานะ ไปเลยครับ ครับท่าน ไหวๆนะ ไหวนะเดี๋ยวผมแบกให้นะ นะ สู้โลดนะ อย่าไปกลัวนะมันไม่ได้ยากนะ มันแค่แบบยังไงนะ วิ่งวนไปวนมานะ เข้าเลยลูกพี่ ลูกพี่จะไปไหนอ่ะไม่เข้าดันเจียนคุยกับเทพธิดานะเทพธิดาทีอาร์ตนะกดเข้าร่วมนะ ต้องมีขั้นต่ำนะสามคนนะอันนี้มีสี่แล้วนะ เดี๋ยวผมแบกให้นะไม่ต้องกลัวนะ นะโหดเข้ามานะก็วิ่งไปคุยกับเทพธิดาตรงกลางฉากเหมือนเดิมนะเหมือนธาตุอื่นก่อนหน้านี้นะ เขาจะเขาก็จะให้เราไปตามหาถ้าไม่ใช่สโตนก็เป็นหอยนะตรงนี้นะ นะคนหาเจอก็จะได้หอยด้วยเล็กน้อยนะ ร้อยสามสิบนะ ต้องหารวมไม่ครบนะพันสามนะถึงจะผ่านไปต่อได้นะก็ไม่ยากนะมันจะ อยู่แถวๆนี้นะลองวิ่งหาดูนะนะได้ครบแล้วนะ ก็มาเลือกนะเลือกสู้นะ มันจะมีให้เลือกผ่านโดยตรงได้ผมก็ไม่เคยเลือกนะไม่รู้ว่ามันเป็นไงมั่ง ผมลืมเปลี่ยนไดโน ถ้ามันเดี๋ยวก็ผ่านนะ เดี๋ยวไปนี่โดยตรงเลยเลยนะ มันแอบแซบนะผมว่าเออตรงนี้เป็นบททดสอบธาตุดินที่แบบมันเอา บอสธาตุไฟมาใส่ไว้นะ ดูมันทำนะ คือถ้าจะชนะธาตุดินเอาธาตุลมมาตีเออแล้วธาตุลมมันแพ้ธาตุไฟก็จะจะตีบอสตรงนี้ไม่ค่อยเข้านะ แอบแสบนะตรงนี้นะ โอ้ทำไมผมออโต้เป็นอย่างนี้ขออภัยนะลูกพี่ลืม ลืมปรับนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผมเอาไอ้มังกรนั่นลงมาสู้ดีกว่า เพิ่งทำมาเมื่อกี้นะก็ยังอัพอะไรไม่ครบนะ อัพไปนิดหน่อยนะมังกรนะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะมันไม่ได้ทำกันง่ายขนาดนั้นนะไดโนต้องทำหลายวันนะ เพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะมังกรนะ งั้นเดี๋ยวผมปาเต่าเลยนะ นะ อันนี้มันจะเป็นให้ไปปลดกับดักนะ แยกย้ายกันไปปลดนะ ก็จะอยู่กระจัดกระจายตาม นะในฉากนี่นะลองหาหาดูนะเดี๋ยวก็เจอนะ กับดักหน้ารำคาญนะ ใครมาวางไว้ เมื่อกี้ยังตอนมายังไม่เห็นนะ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะคือต้องรีบนะเดี๋ยวจะรีบปิดคอมนะพายุเข้าแล้วนะ อันนี้เขาเลือกอ๋อถ้าเลือกผ่านไปเลยก็จะไม่ได้สู้นะแต่ว่าจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณนั้นด้วย ที่กินแล้วพอดีเพิ่มขึ้นไออาหารไดโนนะ เริ่มควิสไม่ใช่อาวุธระยะไกล เรื่องความสองคมเรื่องหินกรงเล็บนะกรงเล็บเป็นระยะใกล้นะไม่สามารถตีข้ามได้นะ นอกนั้นตีข้ามไปแถวหลังได้เลยนะ เพิ่มเลเวลสัตว์ขี่ มันก็แน่นอนนะเป็นมาไม้นะเขาจะเรียกว่าหุ่นเพิ่มเลเวลทักษะนะ สัตว์ขี่ ที่ที่ไม่สามารถโดยสาร ไอ้ยอ อันนี้ผมไม่รู้นะปิดไปก่อนได้ไหม แห่งหมู่บ้านแชมกีคือ ทูรีหรอ นะ หมูนะคือหมูนะ ธาตุที่เสียเปรียบธาตุไฟคือธาตุลมนะ ตอบครบแล้วนะ เมื่อกี้ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วเหรอไอ้ตรงที่กดผ่านไปเลยนะ ไม่ได้ดูนะเดี๋ยวไปเช็คทีหลังนะ แล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไดโนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะเอาท่านสเนปลงสู้นะ เฮ้ยเอาเรื่องนะโดนตบโอ้น็อกไปเลยนะ ลืมนะมัวแต่ไปมัวแต่ไปไอ้รีวิวอยู่นะ ลืมว่าไม่ได้เปลี่ยนไดโนนะขออภัยนะ ตายนั่นโดยตรงเลยนะเอามันให้ตายนะ ร่วงนะแพ้ธาตุนะ ไม่ critical นะถ้า critical ก็หกพันกว่าๆนะเกือบเจ็ดพันนะ ใส่ได้ไปหาอัพเพิ่มนะ critical เป็นอะไรที่สำคัญนะ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะบททดสอบนี้นะ แต่ถ้าคนเลเวลเจ็ดสิบห้าแบบยังไง ยังอัพอะไรมาไม่เยอะมาครั้งแรกก็อาจจะยากนะ <laughs> น็อกไปหมดแล้วนะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมพาผ่านนะ เออนั่นปลาให้ตายนะ เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่นะ แล้วก็ปลาตัวนี้ให้ตายนะ สองตัวนั้นมันติดยอดยุไปแล้วนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะ หนึ่งสองอ้าวสองไปซะแล้วแล้วพี่โอ้ บางอย่างกระดาษนะ ติดยอดยุสามตัวนะเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะเอ้ยไม่ใช่อันนี้เรียบร้อยโรงเรียนเกาหลีนะ เนี่ย เดี๋ยวผมแจกโล่ก่อนนะ แจกโล่ให้เพื่อนนะไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่านะมันสูงนะอ๋อเต่าได้แล้วนะ มันก็ตีเต่าไม่เข้านะ ไม่ยากไม่ง่ายนะแต่ถ้าแบบนะเหมือนที่ว่าเมื่อกี้นะถ้าคนเพิ่ง เลเวลเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกครั้งแรกยังอัพอะไรไม่เยอะก็มันมันก็คือยากนั่นแหละ แต่ก็ผ่านนะ ขออภัยนะลืมเปลี่ยนไดโนนะ มัวแต่รีวิวนะ ก็ประมาณนี้นะบททดสอบเทพธิดาผืนดินนะ ได้เหมือนเดิมนะสโตนเปลือกหอย กรวดธาตุดินกับธาตุมืดนะ ขอบคุณนะที่รับเข้าปาร์ตี้นะนึกว่าจะหาปาร์ตี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวดูแป๊บนะเมื่อกี้ได้ อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะ ก็ยัง ไม่ชัวร์ว่าจะได้หรือเปล่านะ อ๋อคือมันได้แหละแต่ได้น้อยนะดูไอ้ที่สู้เมื่อกี้นะ ได้สองหมื่นแปด แต่นี้ได้เก้าพันสี่ คือเลือกรัดได้แต่ น่าจะได้น้อยลงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยว ขอไปทดสอบดูอีกทีนะ เพราะว่ามันลงได้ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวต่อวันนะ ก็ลองมาลงกันดูนะ วิธีลงก็เหมือนเดิมนะ อย่างที่แนะนำไปนะ ข้างใต้เลเวลเรานะ เรากดชีวิตยกหินนะ จำกัดเวลานะ มันก็จะมีมานะอ๋อตอนนี้มีซ่อนหาแล้วนะ เดี๋ยวให้ตายขอตัวไปลงซ่อนหาก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในเนื้อหาหน้านะ สวัสดีครับ